ดวงชะตาชาวราศีกุมภ์ครับประจำเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะครับต้องบอกว่าเดือนนี้ชาวราศีกุมภ์ทำไมดวงไปเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองตลอดเลยนะครับ เออชาวราศีกุมภ์เดือนนี้ใจเย็นๆหน่อยนะการเงินการทองค่อนข้างมีความเกี่ยวพันกับเรื่องการเจรจาสื่อสารการค้าการประสานงานต่างๆด้วยนะ เงินเข้าเยอะเงินออกเยอะครับการเจรจาใดๆส่งผลด้านการเงินค่อนข้างมากนะครับอย่าลืมว่าเดือนนี้เรา เอ่อบางครั้งใจร้อนไปบ้างครับพูดตรงไปหน่อยเนาะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องการเสียโอกาสด้านธุรกิจการค้าการเงินการทองได้เพราะฉะนั้น เดือนนี้เนี่ยการเจรจาการสื่อสารประสานงานต่างๆค่อนข้างเด่นนะครับให้รอบคอบใจเย็นหน่อยเพราะมันส่งผลดีทั้งเรื่องการเงินและผลเสียเรื่องการเงินพร้อมๆกันได้เลยเช่นกันเนาะทีนี้มาดูเรื่องการงานหน่อยเดือนนี้การงานธุรกิจการค้าติดต่อประสานงานต่างๆเนี่ย ค่อนข้างส่งผลดีนะครับยิ่งเป็นลักษณะการที่ประสานงานกับบริษัทภายนอกภายในหรือเกี่ยวกับเรื่องชาวต่างชาติก็ได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งการเดินทางไกล ส่งผลดีแน่นอนเรื่องการเงินการทองและเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการค้านะครับเพียงแต่ว่ายุ่งยากหน่อยเหมือนกับว่าบางครั้งการคุยกันเจรจาประสานงานต่างๆอาจจะไม่ถูกไม่ถูกใจเราบ้างนะแต่ว่าขอเป็นลักษณะที่เราอารมณ์มารวยเขาบ้างนะครับมันก็ส่งผลให้การเงินการทองหรือการทำงานต่างๆมันคลี่คลายหรือมันง่ายขึ้นนะครับเหมือนประมาณว่าอาจจะได้กำไรน้อยหน่อยหรือว่าการเงินการทองน้อยหน่อยแต่ว่ามันได้แน่ๆนะครับ เดี๋ยวพอครึ่งเดือนหลังนะมันมีการย้ายเข้าของดาวอาทิตย์ไปที่ราศีพิจิกแล้วเนี่ยรวมถึงเกี่ยวกับเรื่องว่าตอนต้นเดือนวันที่เก้าเนี่ยไอ้ดาวพุธมันย้ายเข้าไปที่ตำแหน่งดาวดาวเอ่อไปที่ราศีธนูเหมือนกันขอโทษครับ มันก็ส่งผลดีเรื่องโชคลาภนะทำให้การการทองกลับมาดีขึ้นการงานที่ติดขัดก็ง่ายขึ้นการจะสื่อสารต่างๆก็ไม่ลำบากมาช่วงต้น ที่ต้นเดือนนะครับโทษนะครับ ความรักอยู่ในเกณฑ์ขัดๆกันนะครับเดือนนี้ต้องบอกว่าชาวธนูมีลักษณะใจร้อนทั้งเยอะเนาะเพราะความรักมันส่งผลด้านความอึดอัดใจอ่ะเหมือนกับว่า ทำงานกันแล้วไม่ค่อยลงตัวถ้าเป็นคนรักอยู่บริษัทเดียวกันมีโอกาสขัดกันเองหรือทำสารห้างร้านด้วยกันก็ทะเลาะกันได้นะครับ เอกสารต่างๆข้อตกลงข้อสัญญาใดๆในเดือนนี้ให้รอบคอบนะผมโฟกัสเกี่ยวเรื่องการเซ็นเอกสารกันนะชาวชาวราศีกุมภ์นะครับเดี๋ยวเซ็นผิด คือเซ็นกันอย่างไม่ทำกันอีกอย่างทะเลาะกันขึ้นมาในอนาคตได้นำสู่ปัญหาในอนาคตนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นความรักใจเย็นเอกสารข้อตกลงข้อสัญญาในทางปัตตานีเนี่ยเขาเรียกทางคู่ค้าคู่รักคู่ใกล้ชิดเนี่ยใจเย็นนะครับนะครึ่งเดือนหลังนี้ขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับชาวราศีกุมภ์นะครับเดี๋ยวโชคลาภก็กลับมาแล้วนะใจเย็นนะครับเออ เรื่องสุขภาพนะเกี่ยวเรื่องความเครียดครับพักผ่อนนอนเยอะๆนะครับตรวจสุขภาพบ้างนะเพราะว่าเดือนธันวาคมเป็นช่วงเกณฑ์ป่วยไข้อยู่นะครับผมชาวราศีกุมภ์ครับฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ